เบื่อกันไหมสำหรับโฆษณากวนใจ ถึงช็อตเด็ดทีไรแม่งเด้งขึ้นมาทุกที ปัญหานี้จะหมดไปครับ ถ้าคุณซื้อ YouTube Premium กับเว็บ Ket 168 Shop ไม่ใช่เว็บพนันเด้ออย่าเข้าใจผิด มีขายตั้งแต่รายวันยันรายปีเลยนะครับ เริ่มต้นแค่เดือนละ 39 บาทเท่านั้นครับ ส่วนรายปีก็มีเช่นกันนะครับ ราคา 699 แต่ถ้าบอกว่ามาจากกังฟูเนี่ยเขาลดให้ 100 บาทเลยนะครับผม กูว่ารูปมันแปลกๆ และนอกจากนี้นะครับ ทางเว็บก็ยังมีบริการแอปพรีเมียมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Netflix Disney Plus Spotify True ID นะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นการเติมเกมออนไลน์ครับ เช่น RoV Free Fire Valorant PUBG Mobile และยังมีเกมมากมายที่ผมยังไม่ได้พูดถึงนะครับ ยังไงก็ฝากเว็บสปอนเซอร์ของผมไว้ในอ้อมกอดของทุกคนด้วยนะครับสำหรับเว็บ Ket 168 Shop
โอเคครับ ก็สวัสดีชาว XSHOT ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิว skin เซนกวนตัวใหม่นะครับผม แต่ก่อนจะไปรีวิวนะครับ ก็เดี๋ยวฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ไปกดไลค์แฟนเพจให้ผมหน่อยละกันนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ก็เป็นแฟนเพจส่วนตัวของผมเองนะครับผมก็ในแฟนเพจนี้ก็จะมีแบบว่ารับทำกิจกรรมมากมายภายในเกมนะครับ แล้วก็อัปเดตนะครับว่าเกมมีไอเทมอะไรชิ้นใหม่เข้ามานะครับ หรือว่าถ้าใครสงสัยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เช่นแบบว่าของชิ้นนี้หามายังไงพี่หรือว่าอะไรเงี้ยครับ ก็ไปทักถามได้นะครับ ผมยินดีให้คำปรึกษาฟรีๆเลยนะครับ ไม่คิดเงินนะครับผมก็ขอบคุณไว้ล่วงหน้าเลยแล้วกันนะครับ ก็จะมารีวิว skin เซนกวนตัวใหม่นะครับผมตัวนี้เลยนะครับ ที่ทุกคนเห็นในคลิปนี้นะครับ หาได้จาก กล่องหลังโปรโมชั่นนะครับ นี่เลยครับกล่องนี้ครับ ก็เป็นกล่อง Snow Carnival นะครับผมก็เติม 3,799 นะครับ ก็จะได้มา 1 กล่องนะครับ ส่วนถ้าเราอยากได้เพิ่มเนี่ยหรือถ้าเปิดรอบเดียวมันสุ่มไม่ได้เนี่ยก็เติมอีก 500 ไปเรื่อยๆครับ มันก็ได้อีก 1 กล่องเรื่อยๆเนาะนะครับ เอาง่ายๆคือกล่องละ 500นั่นเองนะครับ แต่ว่า 500 ในที่นี้ก็คือต้องเติมให้มันครบโปรโมชั่น 3299 ก่อนนะครับ ถึงจะได้กล่องตัวนี้นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิว skin ตัวนี้กันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลองแบบว่าเปรียบเทียบกับเซนกวนตัวเก่าๆดูดีนะครับ ว่าอันไหนมันจะแรงกว่ากันเนาะนะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกัน skin เซนกวนนี่คือมันมีเป็น10 skin เลยเนาะนะครับ แล้วก็อยากรู้ครับว่าอันไหนคือ skin ที่ดีสุดเพื่ออันนี้จะมาเป็นอันดับ1แทนของเก่านะครับ เดี๋ยวลองรับชมมาพร้อมกันแล้วกันนะครับ ในโหมด PVE นะครับผม โอเคครับ พอมาอยู่ในเกมนะครับ ปืนก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคครับ ซูมไม่ได้นะครับเหมือนเดิมนะครับ มาลองดูในส่วนของความนิ่งก่อนเลยแล้วกันนะครับ มายิงใส่กำแพงครับ แบบไม่คุมปืน ก็ถือว่าค่อนข้างเกาะกลุ่มนะครับผมใช้ได้เลยนะครับ มาเรามาลองยิงใส่คนกันบ้างดีกว่านะครับผม อันนี้ก็จะเป็นฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นเลือดลอยนะครับ ไม่มีเกาะนะครับ ยิงหัวครับผม ยิงหัวตายเลยนะครับ ไม่มีเกาะนะ โอเค เอาใหม่ เดี๋ยวยิงให้เกาะมันหายไปก่อนนะครับ โอเค แล้วเต้นแป๊บ ไหนเดี๋ยวผมขอลองอีกทีที่ยิงหัวเลือดลอยนะครับ โอเค ยิงหัวเลือดลอยตายเลยนะครับ มาลองยิงตัวดูครับผม ยิงตัวเลือดลดไปที่38 2ครั้งก็น่าจะเป็น76นะครับ โอเคครับยิงขาครับผม ยิงขาลดไปที่38นะครับก็คือปืนตัวนี้เข้า38ทุกส่วนเลยปะ เนี่ย เข้า38ทุกส่วนเลยแต่ว่ามันมีติด critical ด้วยนะครับเนี่ย บางทียิงนัดหนึ่งไม่ออกหลายนัดเลยนะ เอาใหม่เดี๋ยวลองดู เนี่ยเห็นปะยิงไปนัดหนึ่งแม่งเข้า38 3นัดเลยนะครับผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าปืนตัวนี้มันเป็นยังไงเนาะมันบั๊กหรือเปล่าวะ โอเค เดี๋ยวลองเปรียบเทียบกับเสนกวนธรรมดาดูนะครับ เสนกวนธรรมดามันจะมีไหมเนาะ skill แบบเนี้ย มา ลองดูครับ เสนกวนธรรมดาเข้า37นะครับ damage เห็นต่างกันได้ชัดแล้วนะครับ1 damage นะครับ โอเค สรุปก็คือเสนกวนตัวใหม่นะครับแรงกว่าตัวเก่านั่นเองนะครับผมแต่ว่าอันนี้ในโหมด PVP นะครับเดี๋ยวไปลอง test ในโหมด PVE แล้วกันนะครับมาดูดีว่าใครจะครองอันดับหนึ่งนะครับ โอเคครับแล้วผมก็อยากรู้อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คืออยากรู้ครับว่าไอ้ปืนเสนกวนตัวนี้มันสามารถใช้ข้ามด่านได้เหมือนตัวเก่าหรือเปล่านะครับอันนี้ก็จะเป็นยกตัวอย่างเป็นด่าน Dragon Area นะครับผมเดี๋ยวนึง ขอเคลียร์มอนแป๊บนึงนะครับโอเค วิ่งผ่านไปเลยครับเราจะไม่เสียเวลาเยอะนะครับผม ไปะ มาลองดูกันนะครับว่ามันจะสามารถใช้ข้ามด่านนี้ได้ไหมนะครับ ไอ้ด่านมังกรไอ้ด่านตัวเนี้ย ครับลองดูครับ ฮะ เหมือนจะใช้ไม่ได้นะครับรู้สึกว่า ใช่ปะ เหมือนจะใช้ไม่ได้นะครับแต่เราไปเสนกวนตัวเก่าอย่างเงี้ยใช้ได้นะตัวเนี้ย เนี่ยถ้าเป็นอันเนี้ยใช้ได้นะครับแต่เป็นเมื่อกี้อันเมื่อกี้มันใช้ไม่ได้นะครับผม โอเค มาครับผมและด่านที่ผมจะนำมา test ในวันนี้นะครับก็จะเป็นด่านประตูผีหนึ่งนะครับผมปะลุยครับยังไงก็รับชมก็ขอคนละ1ไลค์ด้วยละกันนะครับผมไว้จะทำคลิปรีวิวเอามาให้ชมบ่อยๆนะครับมาเดี๋ยวส่วนของมีดมาลองดูกันนะครับเมื่อกี้ไม่ได้ลอง test ในโหมด PVP นะครับแต่ว่าคิดว่าฟันทุกส่วนก็น่าจะตายหมดแหละนะครับ โอเค ส่วน PVE ก็แรงนะครับแรงเลยนะครับผม ไปโอเคอุ้ยรัศมีกว้างอยู่นะเนี่ย โอ้โหปาไปตรงนี้คือตรงนี้โดนด้วยครับ มา ลองปืนดูครับ ปืนก็ยิงป้อมได้เร็วนะครับ เดี๋ยวต้องลอง test ว่ามันจะเข้าไอ้นี่เข้าพวกมอนอะไรเงี้ยแรงไหมนะครับเข้าพวกบอสอะไรเงี้ยเนาะนะครับไป ลุยครับผม ปึ้ม อันนี้เราแวะค่าหน่อยก็ได้นะ หรือถ้าใครไม่อยากเสียเวลาก็ตรงไปเลยครับ ผมแวะค่าหน่อย นะครับ มีดถือว่าใช้ได้นะเนี่ยเอาจริง ผมค่อนข้างชอบมีดตัวนี้เลยอะรัศมีมันกว้างดีนะครับเห็นปะแต่ปางเนี้ย โดนหมดนะครับผม โอเค เนี่ยครับรัศมีค่อนข้างที่จะกว้างในระดับหนึ่งเลยนะครับ มา ไอ้ตรงนี้มี โอเคข้างหลังมีครับผม ข้างหน้ามีอีก ปาไป โอเค ก็เดี๋ยวผมมีอะไรที่มันค้างคาใจอย่างหนึ่งก็คือ อยากรู้ครับว่าเซนกวนอันเก่ากับอันใหม่อันไหนแรงกว่ากัน เดี๋ยวจะลอง test ให้ดูแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวรอแบบมีบอสเกิดมาก่อนนะครับ รู้แน่นอน โอเค โอเค โอ้โห เคลียร์แบบว่ารวดเร็วทันใจวัยรุ่นมากครับ ไปกันต่อครับผม ไปกันต่อ มา ใช้ปืนยิงหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวมันจะน้อยใจนะครับ ไม่ใช่อะไร มี critical ด้วยนะ โอเคครับผม ตอนนี้พลังโจมตีเราคูณ4แล้วนะครับ ไม่ต้องคูณ20ก็น่าจะแรงอยู่แล้วแหละนะครับ โอเคครับ เฮ้ย เก็บรองเท้าก่อน ฮึบ โอเค ผ่านแบบไวๆนะครับ รอบที่6แล้วครับผม มา เอาปืนไถเลยแล้วกัน โอเคครับ ตายห่าหมดแน่นอนนะครับ ชัวร์ๆสวย ไวมากนะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่โอ้โหกว่าจะเคลียร์ได้แต่ตัว ยากเลยอะนะครับ สมัยนี้จริงๆมีดเล่มเดียวก็ผ่านแล้วมั้งนะครับ เนี่ย นะครับ ทำเป็นเล่นนะมีดเล่มเดียวนี่ก็คือผ่านแล้วนะ แรงมากนะมีดอะ ปึ๊บ โอเค ฝั่งนู้นมีอีก พาไปเลยครับ ตรงกลาง โอเค โดนหมด ปาไปตรงกลางมั่งแล้วสมียังโดนตรงเนี้ย มันคือเหมือนแบบ feel เหมือนระเบิดนิวเคลียร์เลยนะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวรวมมอนเลย รวมมอน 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 โอ้ บึ้ม เรียบร้อย โอเค หมดแบบง่ายดายนะครับ ชิวๆ เหมือนว่ามีระเบิดนิวเคลียร์อยู่ในมืออะ ถือมีดตัวนี้นะครับ บึ้ม ตายหมด นี่เลยครับ ปืนมันไหวแล้วนะครับ แต่ในคลิปนี้ผมมาลอง ที่เล่นมีดบ่อยๆเนี่ยคือเคลียร์มอนนะครับ ขี้เกียจแบบปืนยิงนะครับผม เดี๋ยวหลังจากนี้ปืนยิงแล้วกันนะครับ เห็นไหม ปืนยิงมันก็ผ่านง่ายๆนะครับ เห็นปะก็ไม่ได้ยากนะครับ เห็นไหม เนี่ย ยิงแล้วไม่ติด critical อะไรด้วยนะครับ โอเคครับ มา โอ้โห มอนเยอะขนาดนี้ต้องมีดแล้วแหละ บึ้ม โอเค หมดยัง โอเค หมดแล้วครับผม เคลียร์แบบไวๆนะครับ เพื่อข้ามไปเจอบอสให้ไวที่สุดนะครับ โดน เรียบร้อย โอเคเรียบร้อยครับผม ไปรอบที่14แล้วนะครับน่าจะเป็นบอสตัวแรกหรือเปล่านะครับ หนึ่ง เคลียร์แม่งก่อนนะปึ้ม มา ลองดูกับบอสครับผม เข้าเท่าไหร่อ่ะ นึงนะครับ196นะครับ พลังโจมตีตอนนี้เข้า196นะโอเคจำ damage 196ไว้นะครับเดี๋ยวลองดูกับไอ้ปืนตัวนี้ดิ ปืนตัวนี้เข้าเท่าไหร่ อุ้ย ทำไมเหมือนเสียงกวนตัวนี้จะแรงกว่าวะ <laughs> อันนี้แรงกว่านะครับผม เนี่ยมันเข้า215นะครับ อันเมื่อกี้คือเข้า196เองนะเนี่ย เนี่ย แปลว่าอันเก่าแรงกว่านะครับในโหมด PVP นะเอ้ย PVE นะ แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะแย่นะครับก็ถือว่ามันก็แรงอยู่แหละนะครับ มันยิงแล้วมันติดขีดด้วยไงนะครับ แต่ถ้าเป็น damage pure ๆอ่ะอันนู้นน่าจะแรงกว่านะครับ โอเคครับผม ประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ มา รีบเคลียร์เลยนะครับ โอเค มา บึ้ม โอเค เคลียร์เรียบร้อยครับผม ได้หมดอะได้หมดอะ ได้หมดได้หมดถ้าสดชื่น โอเคฝั่งนู้นยังมีอีก หมดยัง หมดยังวะ อยู่สวย โอเคครับ ไวมากครับผม6 นาทีเองเนี่ยจะจบแล้วเนี่ย โอเคข้างหลังมีครับผม เคลียร์เลย เฮ้ยโอ้โหไอเห็ดแม่งทิ่มเราชิบหายเห็ดทูหนู ปึ๊บเอ้ยเอา ไปมึงไป ไปเลยมา กูจะรีบไปเคลียร์กับบอสนะครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เจนเจนเจน มา ยิงไอตัวดำกันเลยครับ ไอตัวขาวอยู่ไหนอะตัวขาวอยู่ข้างหลังโอเคครับยิงทะลุแม่งไปเลย นะครับ2ตัวไม่ถือว่าลุมนะ โอเคครับจัดไปครับ แทงเลย เพราะว่ารอบนี้ผมไม่ตายแน่นอนนะครับ เอาเลือดมาเยอะนะครับ เพื่อมึงโดยเฉพาะเลย เฮ้ยยิงตัวดำก่อนตัวดำเลือดเหลือเยอะ นี่ครับ เอาตัวดำให้ตายก่อนนะครับ โอเคเรียบร้อยแตกคู่ <laughs> งานไวนะครับบอกเลยว่างานไวมากๆนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็มาสู่ในช่วงท้ายคลิปนะครับก็คือช่วงสรุปนะครับก็ผมลองใช้มาแล้วลองทดสอบอะไรมาแล้วนะครับในโหมด PVP เนี่ยอันนี้น่าจะแรงกว่านะครับแรงกว่าแค่1 damage นะครับก็คือแรงกว่าไม่มากนะครับแต่ว่าพอในโหมด PVE เนี่ยอันเก่าจะแรงกว่าเป็นโขเลยนะครับผม นะครับแล้วก็ แถมยังสามารถใช้ข้ามด่านได้ด้วยนะครับอันเก่านะครับส่วนตัวผมคิดว่าอันเก่ายังดีกว่านะครับสำหรับเซนกวนวิชนะครับผม แต่อันใหม่นะครับถ้าใครอยากเก็บก็ผมคิดว่าเติมไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะมันก็เท่เหมือนกันนะครับแต่สำหรับใครที่มีเซนกวนวิชตัวนี้อยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องไปแบบว่าเติมมาก็ได้นะครับเพราะยังไงก็อันเก่าก็แรงกว่านะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมารีวิวประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบเดี๋ยวฝากไลค์แชร์ Subscribe กับผมด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ